ก็ดี ใคร หน่วยไหนได้ช่วยเหลือ
ได้รับผลกระทบ3อำเภอ14ตำบล เมษายน ถึง24
นะครับ ก็ได้แจ้งให้อบต.ซึ่งมีหน้าที่โดยตรง
พระเจ้าอยู่หัว
ให้ท่านภรากร สุวรรณรักษ์
คือสื่อทางโทรทัศน์บ้างทางวิทยุบ้าง อะไรกัน ข่าวสารเหล่านี้ก็แพร่กระจายไป
อ๋อท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะ พูดไหมนะครับ จำได้แล้วนะ
เฉลิมเกียรติจเรตำรวจ พลตรีสุรพงษ์ดอกไม้และนางสุภาเพ็ญศิริมา พลเอกธัญพรหมอัศวจินดาหัวหน้าสำนักงานและผู้ช่วยเลขาธิการ นอกเหนือ จาก สร้างความนะครับ นำคณะส่งมอบ จังหวัดเชียงรายนะครับ ผู้สุวรรณรัตน์พร้อมทั้งคณะนะครับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ที่กับท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านก็ได้เดินทางพบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน ที่ ได้ต่อแถวรับอาหารข้าวกล่องสำเร็จรูป จากท่าน องคมนตรี
พาไปดู เอาไม้ไปด้วย ครับ 300 เมตรไม้ทั้ง เขามั่งเนอะ คือลูกหรือหลานเนาะ นะ ข้างในมีของหลานหรือเป็นลูกสะใภ้ใครเป็นลูกชายอ่ะ ลูกชายคุณตามีลูกอีกโทษผมไม่ได้นะ ช่างภาพ
เดี๋ยวนะเข้าไปเลยครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ
อันนี้เป็นลูก ครับ มีลูกกี่คนครับสองครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
สองนี่คนกี่นะ
6 ปี
หนู30เท่าไหร่แล้ว
47ค่ะ
47แล้ว มีข้าวสาร น้ำปลา น้ำมันพืชปลากระป๋อง มีขนมด้วยไหมเนี่ย
โดนแดดขาด ไฟลุกเลย